บางครั้ง ผมมักพกกล้องคู่ใจ เดินเล่นไปตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ดังๆ หรือแม้กระทั่งตามตรอกซอกซอยเล็กๆ เพื่อหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ ท่ามกลางเมืองที่แสนจะวุ่นวายนี้ เวลาที่ผมได้ไปถ่ายรูป ผมมักจะชอบสังเกตผู้คนรอบตัว โดยเฉพาะสีหน้า และรอยยิ้มของพวกเขา ผมคิดว่า มันเหมือนกับ ความสุขของพวกเขาเหมือนกับศิลปะที่ไม่มีทางลอกเลียนแบบได้ ทุกคนต่างมีรอยยิ้มกันคนละแบบ ต่างคนต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เช่นเดียวกับ เธอ เธอคนนั้น เรามีอะไรที่คล้ายกัน ไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์ ของที่ชอบ หรือแม้กระทั่งงานอดิเรกที่ผมชอบไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆ แต่ที่แตกต่างและมีแค่เธอคนเดียวที่มี คือรอยยิ้ม ดวงตากลมโต ที่หยีกับรอยยิ้มหวานแสนละมุน ในครั้งแรกที่ได้มอง ผมไม่สามารถละสายตาได้เลย ราวกับตกอยู่ ในห้วงของความฝัน เดทแรกของเรานั้น นัดกันที่หัวลำโพง เพื่อไปเดินถ่ายรูปด้วยกัน ในตอนที่ผมมาหัวลำโพงครั้งแรก มันเคยคึกคักและเต็มไปด้วยผู้คน ไม่ว่าผมจะหันไปทางไหน ก็เจอกับผู้คนมากมายที่ไม่ว่าจะมานั่งรอรถไฟเพื่อกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด บ้างก็ยืนรอต่อคิวซื้อตั๋ว บ้างก็มีครอบครัวที่มานั่งรอรับสมาชิกกลับบ้าน หันไปอีกมุม ก็จะมีร้านค้าที่เปิดขายของกันอย่างล้นหลาม เราทั้งคู่เดินถ่ายรูปกันตั้งแต่ที่ชานชาลา จนถึงชุมชนระแวกรอบๆ ผมจำได้ว่าในตอนนั้น พวกเราทั้งคู่มีความสุขกันมากๆครับ รูปภาพส่วนใหญ่ที่ถ่ายได้ก็คงเป็นแมวที่เดินกันทั่ว และเด็กๆที่วิ่งเล่นกันที่สนามเด็กเล่นในชุมชนเล็กๆนั้น เราเดินหยอกล้อคู่กันไปตามทางเดินของซอย แลกกันถ่ายรูปเพื่อเก็บเอาไว้ดูในอนาคต แต่ ในตอนนี้ อนาคต กลับไม่มีเธออยู่อีกต่อไป ผมกลับมาอีกครั้ง ในที่แห่งนี้ เพื่อมาถ่ายรูปเล่นให้ตัวเองไม่คิดฟุ้งซ่าน แต่หัวลำโพงในตอนนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว สถานที่ที่เคยคึกคัก เต็มไปด้วยผู้คน มันกลับเหลือไว้เพียงกลิ่นอายของอดีต ชานชาลามีผู้คนเหลือน้อยนิด ร้านค้ารอบๆก็ปิดตัวกันไปเกือบหมด เพราะไม่มีคนให้ขายของ และก็ไม่มีผู้ซื้อ ผมมองภาพเหล่านี้แล้วก็ชวนให้นึกถึงตัวเอง เพราะว่ามันเหลือเพียงแต่ภาพจำให้ผมได้คิดถึง